เริ่มกลับมาบวมแล้ว อันนี้เป็นรุ่นน้องปอไหนลูก
หนูไม่รู้ครับแต่เห็นเขาไปแต่เห็นเขาพูด
เขาเรียกพี่ธีกันเหรอ
เขาไม่ได้เรียกแต่เขาหนูเห็นเขาคุยกับเพื่อน
เขาใช้คำว่าพี่ธีใช่ไหม
ใช่
นั่นพี่ธีใช่ไหม นั่นหนูก็ยิ้มสิ หนูก็ไม่ต้องทำอะไรหนูก็แค่หันไปยิ้มให้สิ
ไม่หนูหันไปดูว่าใครเรียกหนูเขาก็
หนูต้องยิ้มสิถ้าเขาเรียกถ้าน้องๆพี่เขาเรียกน่ะหนูก็ต้องยิ้มสิลูก
ไปทำเหมือนไม่รู้ไง
ไม่ได้หนูก็ยิ้ม สวัสดีครับ เวลามีใครเรียกเราก็หันไป ยิ้ม ถ้า
มันไม่ชินจ้ะ
ก็ต้องฝึกให้ชิน
มันไม่ชินจ้ะ
<laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการยิ้มให้หรืออะไรหนูก็ทักทายด้วยการ ยิ้มแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับเนี่ย พี่ธีเดินทักที่โรงเรียนพี่เอกค่ะรักพี่ เอกพี่นัทกูลสวัสดีนะคะ เข้าใจไหมลูกอันนี้ผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ แต่หนูไม่รู้ว่าปอไหน
ต้องทำให้ชินลูก
เขาไม่เคยเห็นไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้า
หนูทำไปแล้วหนูหันไปหนูทำหนูถ้าหนูไม่ยิ้มแล้วหนูจะทำอะไรหนูจะทำหน้าเออใส่เหรอ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่ะก็แค่ยิ้มให้ไง
ก็ทำเหมือนไม่รู้ไง
ยิ้มให้อ๋อทำเหมือนไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะแบบรู้จักเราผ่านช่องเพจเอ้ย
ก็ทำเหมือนไม่มีใครก็ทำเหมือนไม่มีใครเรียกไม่มีอะไร
แต่ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนๆหรือน้องๆเดินเข้ามาทักพี่ธี ประมาณเนี้ยเอ้ยนั่นพี่ธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ธีใช่ไหม จากนี่นี่นี่จากบ้านฟ้าบ้านแดงใช่ไหมคะแล้วหนูจะตอบว่าไง ครับแล้วก็ยิ้มให้สวัสดีครับ โอเคเปล่า โอเคไหมลูก หนูก็ตอบว่าแบบใช่คือครับสวัสดีครับยิ้มให้
วิปิดเสียงลืมปิดเสียงแจ้งเตือน
เดี๋ยวจะลงไลฟ์คุณแม่มาทักทาย1 ชั่วโมง ไม่ใช่1 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง เช้าวันเสาร์ค่ะทุกคน เมื่อคืนอ่ะพี่ธี นอนหลับ แล้วคุณแม่ก็ปรับเอนโซฟาให้ แล้วพี่ธีก็ <laughs> แม่ปรับจนสุดจากตอนแรกคือนอนแบบว่าเขางอพี่ธีก็เหยียดขาตรงออกไปอ่ะ ขาพี่ดีเกินโซฟาเกินที่นอนแล้ว หนูเป่า พี่ธีแล้วส่วนใหญ่ปกติพี่ธีใช้ลิ้นชักไหนอ่ะสองลิ้นชักบนแรกเหรอลูก ใช่ไหม ถ้างั้นก็เอาเตียงชิดอย่างนั้นแหละก็ดีแล้ว มันแบบ ก้ำกึ่งไงกึ่งกึ่งกลางกลาง ซ้ายก็นิดหน่อยขวาก็นิดหน่อย แล้วขยับเป็นชิ้นเลย ก็ดีเหมือนกัน รู้สึกว่าโอเคไหมถ้าขยับไปชิ้น รู้สึกโอเคขึ้นเนาะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก พูด เวลาพูดไปแล้วก็ไม่ได้ยินแล้วก็เหมือนคุยกับลมนะ
ขำอะไร
ไม่ก็งงว่าอยู่
อะไรตลก มีอะไรตลกครับ
ไม่อยู่ดีๆทำไมแบบถึงเป็นอาการสตันไปได้
เป็นเพื่อน
ทำไมถึงมีการสตันอ่ะ แค่มีความรู้สึกว่า อันนี้อีกจอหนึ่ง มีคนมาชาร์จแบตกับเราด้วย แต่คุณแม่ขออนุญาตลงบ้านแดงก่อนดีกว่า เดี๋ยวลงบ้านแดงก่อนนะ เดี๋ยวบ้านฟ้าเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวมา พี่ธีครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวเราลงบ้านแดงก่อนลงอะไรบ้านแดงก่อน
ทำไมครับ ทำไมครับยังยาวอะไรต่อ
ไม่จะเอาไว้บ้านฟ้า จะเหลือบ้านฟ้าแต่ว่าบ้านแดงลงก่อน มันไม่ถนัดอ่ะ เพราะว่ามันหันซ้ายหันขวา แต่เพื่อนๆสามารถมาที่บ้านฟ้าได้